ทีมหญิงไดมอนด์ฟู้ดเสริมสุทินา กาญจนา 2 หัวเสาดาวรุ่ง เตรียมลุยศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2566 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 23 ปี 2023 ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 2566 ที่ประเทศเวียดนามมี 9 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน และตัวแทนประเทศไทยคือทีมไดมอนด์ฟู้ดแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2021/2022 อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับคาซัคสถานแชมป์เก่า จีน มองโกเลีย และฮ่องกง และล่าสุด เดอะบลูทูน่าไดมอนด์ฟู้ดประเภททีมหญิง ยืมตัวมิ้นสุทินา ภาสัง ตำแหน่งหัวเสาจาก RSU ทีมร่วมลีกเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ เพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 นอกจากนี้ยังได้ส้ม กาญจนากุไทยสงฆ์หัวเสาตัวเก่งกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง หลังจากปล่อยให้ RSU ยืมตัวไปใช้งานในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งปิดฉากไป